เริ่มครับ
อ่า อันนี้ก็จะเป็นผ้าหมักโคลนนะคะ อันนี้จะเป็นผ้าด้าย
ผ้าผ้าอะไรครับ
ผ้าฝ้ายค่ะ มันจะเป็นผ้าฝ้ายนะคะอ่าผ้าฝ้ายหมักโคลน
ว่าฝ้ายหมักโคลน
ทุกคนทอของเราจะมีอยู่สามร้อยแปดคนทุกคนทอที่บ้านใครบ้านมัน ทอเสร็จก็จะมาส่งที่ศูนย์กลางชุมชนตรงนี้
อืม
ศูนย์กลางชุมชนก็จะมีพนักงานเอามา
ทำไมมีหลายสีล่ะครับ
ค่ะ คือฝ้ายมันจะมีคะกันหลายสีแต่เวลาเรามาหมักโคลนแล้ว
อืม หมักโคลนแล้ว
อ่า เราจะใช้ สีธรรมชาติไม้ฝาน
สีธรรมชาติใบสะเดา
อ่าลูกเออลูกมะเกลือใบมะม่วงกระเดาอะไรอย่างนี้
ลูกมะเกลือใบมะม่วง
เอามาสกัดต้มเป็นน้ำค่ะ
มีใบหูกวางด้วย
สกัดต้มเป็นน้ำแบบนี้นะคะ
อ๋อสกัดคือ
อันนั้นสีของน้ำสีของน้ำก็จึงขุ่นๆ
ฮะ อ๋อ
แต่ผ้าที่เรารับมาเสร็จแล้วเราก็ไปทำการซัก
ครับ ซักก่อน
ซักเสร็จเราก็จะทำการหมักโคลนไว้หนึ่งคืน
ครับหมักโคลน
อันนี้จะเป็นจะเป็นสาธิตให้ดูนะคะ
อ๋อหมักโคลน
หมักโคลนหนึ่งคืน พอหมักโคลนเสร็จเราก็เอาไปทำการซัก
อ๋อ
ซักให้สะอาดแล้วก็เอาน้ำพวกนี้ค่ะ
ครับ
มาต้ม
น้ำที่มาต้ม
ต้มใส่กระทะ
ครับ
ใช้เกลือหนึ่งกำมือใส่กระทะ ต้มของเราต้มเพื่อให้ความให้ผ้านิ่ม ให้เข้ากับสีธรรมชาติ
อ๋อ
อ่าวิธีการต้มของเราจะใช้กระทะละสองชั่วโมงนะคะ
อ๋อ กระทะละสองชั่วโมง
ค่ะ ต้มเสร็จเราก็ไปตัก
แล้วกระทะหนึ่งได้กี่กี่ผืนนะครับ
กระทะหนึ่งมันมันแล้วแต่ผ้านะคะผ้าของเราบางทีเรามีผืนใหญ่ผืนเล็กถ้าผืนเล็กเราก็จะได้อยู่ห้าหกผืน
อ๋อครับ อ๋อผืนใหญ่ผืนเล็ก
ผืนใหญ่จริงๆเราก็ได้อยู่สองผืนนะคะ อันนี้พอพอเราหมักโคลนเสร็จเราก็ทำการซัก
อืม หมักใช้เวลากี่นาทีอะครับโดยประมาณ
หมักเหรออ่า
ครับ
เนี่ยเราจะต้มกระทะละสองชั่วโมงค่ะ
ใช้ตรงขั้นตอนตรงเนี้ย อ๋อประมาณสองชั่วโมง
อ่าค่ะ แต่ว่าหมักโคลนเราจะหมักไว้หนึ่งคืนค่ะ
อ๋อถ้าหมักโคลนตรงนั้นหนึ่งคืน
ค่ะหมักโคลนเสร็จแล้วก็มาซักแล้วก็จะมาต้มอีกสองชั่วโมง
หมักโคลนแล้วมาซักแล้วก็นี่
ค่ะเรามีหลายขั้นตอนค่ะ อ่าพอหมักโคลนเราเทเสร็จจากนั้นแล้วก็มาไปซักให้สะอาด
ถ้าอืม ครับ
ตากแดด
ครับ
ทีนี้ก็จะเป็นของขบวนการตัดเย็บนะคะ
อ๋อตัดเย็บ
ของเราก็จะมีช่างของเราเองเลย ตัดเย็บอยู่ที่นี่
ครับ อืม
อ่า แล้วเราก็ตัดเย็บเสร็จรีดเสร็จ เป็นตัวก็อยู่ข้างในเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันนะคะ
ครับ ตรงนี้เขาเรียกศูนย์อะไรนะครับ
อันนี้ศูนย์ผ้าหมักโคลนบ้านนาต้นจันค่ะ
ศูนย์ผ้าหมักโคลน
ชุมชนบ้านนาต้นจัน
ชุมชนบ้านนาต้นจันทร์ติดกับโรงเรียนนะครับ
ค่ะ ค่ะ พอเราเสร็จกลับจากการเย็บ
ครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้ว คราวนี้เราก็จะเป็นการเอามาโชว์ไว้ขายที่หน้าร้านเลยนะคะ
อืม ครับ
ค่ะ อันนี้เราก็มาชมผ้าของเราได้เลยนะคะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ผ้าสีสวยทั้งนั้นเลย
ค่ะอันนี้ก็จะเป็นการผ่านหมักโคลนมาแล้ว
ครับ
จับดูนะคะ แล้วจะสัมผัสถึงความนิ่มของผ้านะคะ
โอ้ยนุ่ม
โดยการหมักโคลน
อืมใส่สบายเลยนะครับ
ค่ะ ใส่สบาย
เหมาะกับผู้หญิง
อ่า
เสื้อผู้ชายก็มีนะอยู่ฝั่งโน้นเลยค่ะ
อ๋อมีของผู้ชายด้วย
พันคอคลุมไหล่มีเลยค่ะ
อืม
ด้านข้าง
มีผ้าหลายอย่าง
ผมไปซื้อที่ดอยก็กางเกงที่ <chuckles> เหมือนดอยอยู่อยู่ในกระเป๋า ว่าจะว่าจะ
ของเราก็จะมีหลายแบบนะคะ โดยช่างตัดเย็บของเราก็จะมีการออกแบบเองทั้งหมดนะคะ
อ๋อ อืมเสื้อผ้าผู้หญิงก็สวยดีตอน
ค่ะ
สมัยก่อนเสื้อผ้าพวกนี้มันจะเป็นสีโทนเข้มๆเดี๋ยวนี้มีหลากหลายเนาะ
ใช่ ค่ะ
เดี๋ยวนี้มีหลายสีสันเนาะสีเขียวสีแดง
คือว่าอย่างเงี้ยเราจะไม่ไม่ทำการเป็นว่าเนื้อผ้าของเราอ่ะ จะเหมือนกับว่ามีอีกอย่างหนึ่งเอามาสีแต่ละสีมาต่อปฏิปต่อกันเศษผ้าเราก็จะไม่ทิ้งนะคะ
อ๋อ อ๋อก็ทำเป็นแบบว่า
ใช่แล้วก็มาทำเป็น
ดีไซน์ใหม่
ดีไซน์ใหม่
อืมก็ดูกิ๊บเก๋ดี แต่สมัยก่อนสีมันจะเป็นโทนเดียวเลยนะ
ใช่ค่ะ
ทึมๆแบบสีอย่างเงี้ย
ใช่เราต้องมันเหมือนกับของเราก็ต้องเริ่มพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะคะ
มอเข้ามา อ่า มีทั้งกระโปรงมีทั้งกางเกง
มีทั้งกระโปรงทั้งกางเกง อันนี้ก็จะส่วนมากก็จะเป็นของผู้หญิงมากกว่านะคะ
อ่า
ของผู้ชายก็จะน้อยๆหน่อยเพราะผ้า
ใช่ครับ แต่ผมเห็นดูดูจากชุดพวกนี้เนี่ย ร่วมสมัยเลยนะใครก็ใส่ได้นะกรุงเทพคนกรุงเทพก็ใส่ได้
ค่ะ ใช่ค่ะ
คนกรุงเทพคน
แล้วก็จะมีเป็นชิ้นก็จะเป็นผ้า อ่าพันคอผ้าอ่าใช่
อ๋อ เป็นโอท็อปของ ศรีสัชนาลัยไม่รู้กี่ดาวนะเนี่ย
ค่ะ ห้าดาวค่ะ
ห้าดาวก็ออกเมืองทองนะครับ
ค่ะ
เคยออกเมืองทองไหม
ของเราออกของเรามีร้านอยู่ที่เมืองทอง แต่ช่วงนี้เราปิดร้านค่ะ
อ๋อเหรอคะ
อันนี้เป็นกระเป๋าของเราก็จะใช้วิธีการด้นมือ เพราะว่าเราจะไม่ตัดเย็บเราใช้วิธีด้นมือ
เดี๋ยวสักครู่นะครับแป๊บหนึ่ง อันนี้กระเป๋าเลยครับ
ค่ะ กระเป๋าด้นมือค่ะอืม
ด้นมือโอ้สวยจังเลย
ค่ะ
ใหญ่มากเลยใส่ของได้เยอะมากเลย
ได้เยอะมากก็จะมีอยู่หลาย
ประมาณราคาประมาณเท่าไหร่ครับประมาณเท่าไหร่
อ่า มีราคาติดนะคะ
ประมาณเท่าไหร่
อันนี้
ด้านด้านหลังอะมันมีคือด้านหลังมีเขียนราคาป่ะผมเห็นไม่ใช่แค่ป้ายเนี่ยจะมีด้านหลัง
เนี่ยพี่ก็ดูอยู่
ด้านหลังนี่ครับก็จะเขียนเนี่ย
อืม
สามพันแปด
ค่ะ
นะครับราคาไม่แพงหรอกเพราะว่าเขาใช้
แล้วก็ ราคาไม่ ไม่ถือว่าไม่แพงนะคะ เพราะว่ากว่าจะได้แต่ละชิ้นก็อาจจะเป็นเดือนเดือนกว่า
ใช่ อ่าใช่ ความละเอียดของงานนะครับต้องดูด้วย handmade นะครับไม่
ก็จะมีหลายแบบหลายอย่างนะคะค่ะ
อ่ามีหลายดีไซน์มีกระเป๋าใส่เงินเล็กๆด้วยนะ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นด้านกระเป๋า
อ่า ใช่ใช่ มีพวกนี้ด้วยนะสายสายพวกนี้อ c เซสซอรี่ใส่กับชุดอ่ะ
อือฮึ
โอ้ยสวยจังเลย ตรงนี้เห็นมีน้ำผึ้งด้วยนี่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเริ่มมาดูนะ
อันนี้จะก็จะเป็นกลุ่มที่ว่าเอ่อนางสาวไทยปีปีนั้นที่เขามาถ่ายรูปกันนะคะ
น้ำผึ้ง นางสาวไทย
อืม
กี่ปีแล้วเนาะ
กี่ปีของคุณนะจำไม่ได้ละมันก็
กำลังกำลังจะดูว่าใครเป็นนางงามอยู่ อ๋อเข้ามาทำที่นี่เลย
มาทำที่นี่เลยค่ะ
อันนี้น้ำผึ้งขวดเท่าไหร่ครับร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ
เราเดินดูนะดูไปเรื่อยๆดูตรงนู้นกันได้
ค่ะ
ตอนนี้คนมาเดินหลายคนนะครับวันนี้คนมาเดินเยอะ
อันนี้ก็เป็นบ้านโฮมสเตย์ของเราทุกหลัง
อืมมีผ้าถุงผ้าสิ้น ผ้าพันคอด้วยน่ารักจัง นี่ดูนะครับ ผ้าหมักโคลนสุโขทัยบ้านนาต้นจันทร์ อันนี้เป็น handmade ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
สินค้า handmade
ก็จะมีผ้าสิ้นถ้าต้องการผ้าสิ้นก็จะมีผ้าสิ้น
อ๋อผ้าซิ่น
อ่าผ้าสิ้นก็จะมีผ้า อ่าผ้าคลุมไหล่นะคะ
อ่าผ้าพันคอผ้าคลุมไหล่
อันนี้ก็จะอ่าใช่อันนี้ก็จะเป็นผ้าพันคอผ้าคลุมไหล่นะคะ
อ๋อ ผมเห็นที่พักที่มีของพระเทพมาด้วยหรือเปล่า ท่านเสด็จมาด้วยหรือเปล่าครับ
ท่านเสด็จมา หลายปีแล้วค่ะ
อ๋อ
ตั้งแต่
นานแล้วเนาะ
นานแล้ว
แต่ว่าที่นี่ก็ อยู่ในความสนใจของ
ของ ใช่
ของหลายๆคนหลายๆกลุ่ม
อ่าครั้งแรกกีนี่ก็บอกเป็นคนสร้างมาบอกนี่เราค่ะ ใช่ก็เพิ่งกีมา
ที่ซื้อแบบว่าไปพันคอได้คลุมคอได้เวลา
ช่วงนั้นก็ ใช่ค่ะ
จะไปไหนมาไหน
ช่วงนั้นท่านคือมาเอาเงินมาสมทบให้เราซื้อกี่ทอผ้าห้าหลัก
อืม สมัยก่อนนี่เขาจะใช้ถ่าน
ใช่
ข้างใน
ถ่านข้างในรีดอ่า
แล้วก็รีดเอาเอาใช้ความร้อนรีดเอา
ใช่ค่ะ
เคยเห็นอยู่
อันนี้ก็จะเป็นกระสวยทอผ้าที่ว่าเราทอกันอ่ะเราจะใช้กระสวยตัวนี้พุ่งไปแล้วก็ใช้มือตีผ้าเข้ามา
ฮะ อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อที่เขาตีตีแล้วก็เสียบแล้วตีตีตีแล้วก็เสียบอย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่ใช่ใช่ค่ะอันนี้ค่ะอันนี้แหละค่ะ
เคยเห็นอยู่
ก็ผ้าแต่ละผืนกว่าจะได้ฝ้ายที่ทอมาก็ต้องตีเป็นทีละเส้นละเส้นลูกค้าส่วนใหญ่มาเข้ามาสัมผัสเข้ามาลองทอเขาบอกว่าไม่
ครับ อ่า อืม
ไปเห็นผ้าวิธีทอเขาแล้วจะไม่ต่อราคาผ้าเลยค่ะ
อืมอืม จริงๆมันมีหลายลายยิ่งลายยากๆยิ่งแพงเนาะ
ใช่ค่ะ
คนมีฝีมือ แต่บ้านเราเรื่องฝีมือนี่
ค่ะอันนี้ก็จะเป็นสไตล์ของผู้ชายนะคะ
ใช้ได้เลย เออผู้ชาย
อ่า
เป็นคอแบบคล้ายๆคอ
นี่อันนี้จะเป็นผู้ชาย
คอจีนสวยดี นี่ครับเหมือนแนวๆเหมือนคอจีนคออะไรเงี้ย ชุดดอย สวยดีนะครับ สมัยก่อนจะเป็นโทนอย่างเงี้ยเยอะผมเห็น
ค่ะ
แต่นี้เขาก็พยายามแบบ ให้คน
พยายามจะปรับปรุงใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆเพราะว่าของเราอยู่ที่เดิมไม่ได้ค่ะเราต้องต่อต่อต่อให้มันเพิ่มรายได้ขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ
ให้คนใช่ ใช่ ใช่ ที่นี่มีร้านอาหารด้วย
ที่นี่เป็นเป็นร้านข้าวเป๊บประจำถิ่นของเรานะคะ
อ๋อข้าวเปิ๊บ
อ่าข้าวเป๊บตัวนี้ของเราจะมีหลากหลายเมนูนะคะอ่าก็จะมีลุยสวน
อืม
มีอินเลิฟ ข้าวเป๊บล้มยักษ์นะคะ
อ๋อ อ๋อเจอ
อันนี้ส่วนใหญ่ที่ว่าลูกค้าออกจากบ้านแล้วจะมาแวะทานซื้อของกลับนะคะ
อ๋อ อ๋อตอนเที่ยงก่อนกลับบ้านก็มาทาน
ใช่ส่วนส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้นค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวได้มันเป็นอะไรนะข้าวเปิ๊บคืออะไรครับ
ข้าวเป๊บก็คือเหมือนอ่าก๋วยเตี๋ยวพะล่วงแล้วก็เหมือนกับอ่า
อ๋อ
ข้าวแกงปากหม้อ
อ๋อก๋วยเตี๋ยวปากหม้อใส่ใส่น้ำ
แต่คราวนี้เราเราใช้วิธีลายไอ้วนไอ้ลายเหมือนกันแต่ว่าเท่านี้เราใส่ผักลงไปตรงกลางแล้วก็พับเปิ๊บนี่หมายถึงพับเราจะพับไปพับมาแล้วก็ตักใส่ตามอ่าเพิบเปิ๊บนี่ก็หมายถึงว่าพับ
อืม อืมอืม อืม อืมอืม
นะคะ
อืมอย่างนี้เราก็ไม่ต้องใช้เส้นก็คือใช้ตัวนั้นแหละปากหม้อเลยแหละคือคือเส้นแล้วก็
ใช่ ใช่
น้ำก็ราดไป
ใช่แต่ว่าอ่า มันเป็น อันนี้ก็เหมือนก๋วยเตี๋ยวไงคะเพราะคนโบราณเขาทำที่ว่าที่ว่าแม่สงยำอ่ะคนโบราณอ่ะเขาจะไม่มีก๋วยเตี๋ยวกินจะกินที่กับข้าวในเมือง
ใช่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  ฮะ ครับ อ่าค่ะ
เขาก็เลยใช้แป้งตัวเนี้ยมาทำแค่ใส่ผักใส่หมูใส่อะไรปรุงเหมือนก๋วยเตี๋ยวได้เลยนะคะ
อืมอ๋อ ใช่ ผมเคยเห็นออกรายการอยู่แต่ไม่รู้รายการไหนเคยแป๊บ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 อยู่
ค่ะ นี่ ถ้าแต่ก่อนเราก็จะไปตามบูธตามออกเราจะไปเรื่อยแต่ช่วงนี้เราปิดโควิดนี่เราไปไหนไม่ได้เลย
ใช่
สินค้าเดี๋ยวนี้เราก็เริ่มที่จะเป็นออนไลน์เพราะว่า
เมื่อก่อนผมอยู่เมืองทอง ผมไปไปงานโอท็อปบ่อย
ใช่ เนี่ยของเราไปมีร้านมีเมืองทองเรามีแต่สวนจตุจักรเรามีร้าน
อืม มีร้านจตุจักรด้วยเหรอครับ
มีร้านสวนจตุจักรถ้าช่วงเรามาช่วงเจอวิทย์ที่ว่าอ่าสวนจตุจักรไฟไหม้นะคะช่วงปีก่อนใช่ไหมคะปีปีที่แล้วปีปีก่อนนู้นน่ะที่ไฟไหม้สวนจตุจักรอะ
ครับ อืม
แต่เดี๋ยวนี้เราปิดร้านอยู่เราขนของอ่ากลับมาแล้วเพราะว่าการตลาดเราคนหนึ่งก็เสียชีวิต
อืม แล้วค่าเช่าเราล่ะ
อ่า
เราเช่าช่วงหรือเปล่า เช่าต่อไหม
ค่ะ เดี๋ยวนี้เราก็พักกันอยู่ไงคะคือเราขนของกลับแล้วเพราะว่าช่วงนี้มันยังอะไรไม่ได้
อ๋อ ใช่ตอนนี้ตอนนี้ตอน
พอเราให้สถานการณ์ดีๆแล้วเราก็จะ
ตอนนี้จตุจักรเงียบมาก เพราะว่าร้านค้าไม่เปิดเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
มีคนมาลองเสื้อผ้านะครับ สวย ผู้ใหญ่ก็ได้เด็กก็ได้นะเนี่ยเด็กคลุมใส่เสื้อคลุมได้
อ่าค่ะ
เนี่ย
อันนี้จะเป็นเสื้อกั๊กนะคะ
เนาะนี่แบบเสื้อแฟชั่นเลยอ่ะ
คือว่าเราใส่ใส่เสื้อข้างในแล้วก็เราก็ใส่อันนี้คลุม
อืมผู้หญิงบางทีใส่
นะคะจะเป็นแขนยาว
นี่ใส่ใส่เสื้อกล้ามนะแล้วใส่เสื้อกล้ามแล้วใส่ที่คลุมนะ
ใช่เนี่ยค่ะ อ่า
เดี๋ยวนี้ก็แต่งตัว ผู้หญิงที่ทันสมัยเป็นผ้าเขาเรียกผ้าอะไรครับผ้าฝ้ายหรือผ้าอะไร
ผ้าฝ้ายค่ะผ้าฝ้าย
แล้วที่นี่มีผ้าไหมบ้างไหมหรือว่ามีแต่ฝ้ายอ๋อที่นี่มีแต่ฝ้าย
ไม่มีไหมค่ะ เราทำแต่ผ้าผ้าผ้าฝ้ายเพราะว่าเราจะใช้การหมักโคลนนะคะ
อ๋อการหมักโคลนหมักโคลนนี่มันจะต่างกับพวกเขาเรียกอะไรนะผ้าอะไรนะผ้ามัดย้อมผ้าอะไรอย่างเงี้ยมันต่างกันวิธีการต่างกัน
ต่างกันค่ะ หมักโคลนนี่หมายถึงว่า อันนี้ของเราเหมือนกับเข้าไปหมักคามใช่ไหมคะเขาจะเป็นสีครามแต่ของเราอ่ะหมักโคลนนี่ก็คือให้ผ้านิ่มเฉยๆสีผ้าของเราก็จะไม่เหม็นแบบไม่ฉูดฉาดเกินไปอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม อืมอืม หมักโคลนมันช่วยเรื่องอะไรครับ
ของการผ้านิ่มค่ะ
อ๋อทำให้ผ้ามันนิ่มอืม
ทำให้ผ้านิ่มค่ะ แต่ก่อนเราทอผ้าของผ้าเราจะแข็งคราวนี้แม่เสงี่ยมก็เลยเอาไอเดียที่ว่าแต่ก่อนคนโบราณจะไปดำนา
อืม
ไปดำนาเสร็จใช้ผ้าถุงของเขาจะนิ่มเขาก็เลยเอาตรงนี้มาทำเป็นผ้าหมักโคลน
อืม อืม อืม
เราก็เลยเริ่มบูมเรื่องผ้าหมักโคลนนะคะ
อืมวิสาหกิจชุมชนบ้านนาต้นจันทร์มียี่สิบเก้าหลังนะครับเป็นโฮมสเตย์นะครับมาเที่ยวกันได้อืมผมว่าดูแล้วมีร้านค้าข้างนอกด้วยเปิดร้าน
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นร้านผ้าจากข้างนอก
ใช่ครับใช่
ที่ไม่ไม่หมักโคลน
อ่าอย่างนั้นจะเป็นแบบมัดย้อมที่ผมบอกมันจะเป็นลายๆแต่เดี๋ยวนี้หมักคน
ใช่ใช่ค่ะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์เราก็จะมีตลาดสามแค่นะคะ
อ๋อเหรอครับร้าน
อันนี้ก็จะเป็นของชาวบ้านที่ว่าเขามาขายกัน
แต่ร้านจะเยอะกว่านี้นะครับ
ค่ะ
อืม
แต่ธรรมดาก็จะไม่มีนะคะ
ผมอืม
ตรงนี้ตลาดสามแค่ไม่มีมีแต่ร้านของฝากถ้าวันธรรมดานะคะ
อ๋อ อ๋อเหรอครับ
อืมเพราะว่าศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ลูกค้าเยอะค่ะ
อย่างนี้ศุกร์เสาร์อาทิตย์ใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ๋อฝั่งนู้นเป็นขายของฝากด้วย
ค่ะ
มีสองฝั่ง
ค่ะ
ผมแสดงว่าคนมาแถวนี้ก็โซนนี้ก็จะมาตรงนี้กับตรงนู้นตรงโซนตรงที่ที่แบบซื้อของกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ย
ข้าวเปิ๊บ ค่ะ อันนี้ก็เดี๋ยวไปดูเมนูอาหารเราหน่อยนะคะ
อืม ครับ อ๋อมีขันแบบกินน้ำทานน้ำ
แล้วก็จะมีร้านกาแฟข้างบนข้างล่างก็มีนะคะ
อ๋อเมื่อกี้ผมเห็นร้านคาเฟ่ต้นอะไรนะ
อ่า เหมือนกันเหมือนเหมือนกันค่ะพอดีลูกค้าบางทีมาทานตรงนี้แล้วขี้เกียจสั่งตรงนู้นก็เราก็สั่งตรงนี้
โอ้ อืม
อันนี้ก็จะเป็นเมนูของเรานะคะเอ่อข้าวพันข้าวปึ๊บ
ข้าวเปิบ ข้าวเปิบก็เรียกข้าวเปิบโทษที
หลายเมนูเอ่อข้าวปึ๊บลุมยักษ์
ข้าวพันอะไรเนี่ย
อันนี้จะเป็นข้าวพันรวม
ข้าวพันพริก
ข้าวพันพริก
ข้าวพันน้ำซุป
ค่ะ อันนี้จะเป็นลมลมยักษ์
แล้วก็มี อืมน่ากินมาก
ข้าวเปิ๊บลมยักษ์ค่ะ แล้วก็จะมีอันนี้จะเป็นตับหมาก
อืม น่ากินจังเลย
อ่า ของเราจะมีหลายเมนูนะคะ
แต่เพิ่งกินข้าวมาอืม
ทางนี้อ่า
เมนูแนะนำ
ค่ะ คือว่ามีหลายเมนู
มี In Love ด้วยนะ
ค่ะ มี in love ด้วย มีลุยสวน
อืม
อ่า ก็จะมีข้าวเปิ๊บทะเลน้ำข้นนะคะ
อืมทะเลน้ำข้น ราคาไม่แพงเลยราคาถูกถือว่าถูกเลยนะ
แต่ ค่ะ ถ้าว่าจุดจุดดั้งเดิมของเราก็
ครับ
original
original ก็คือ
original สูตรดั้งเดิมข้าวเปิ๊บเหมือนกันสูตรดั้งเดิม
อ่า
แต่ว่าเราทำเป็นชามใหญ่ขึ้นมาก็จะเพิ่มเป็น
อืม
อ่า เป็นหมูเป็นแต่เป็นหลายๆอย่างนะคะ
อืมอันนี้ก็จะเป็นร้านค้านะครับร้านอาหาร
ค่ะ
ผมว่าจริงๆคนก็มานั่งกินตรงนี้แหละหลังจากก่อนที่จะกลับบ้านก็แวะมานั่งกินตอนเที่ยงก่อน
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ
เช็คเอาท์แล้วก็มานั่งกิน
ค่ะอันนี้ก็เหมือนกับว่าเป็นของส่วนกลางก็มีรายได้เพิ่มเพิ่ม
ก็ อืม อันนี้ก็จะเป็นของฝาก
อ่า
อ๋อจุดเด่นของหมู่บ้านนี้มันมันขายอะไรนะนอกนอกจาก ผ้า
ของเรา
มีอาหารในจุดเด่นไหมครับผลไม้อะไรมีไหมครับ
อ่ะ อ๋อผลไม้ของเราก็มีทุกอย่างนะคะ ตามฤดูกาลเลยนะคะ
อ๋อเหรอ ที่เด่นๆที่เขาซื้อกลับ
อ่า ทุเรียนลองกองของเราจะเด่นตามฤดูกาล
อ๋อทุเรียนลองกอง
ของเรามีผลไม้ตามฤดูกาลทุกอย่าง
อ๋อ อ๋อ คนก็เข้ามาเรื่อยๆเนาะมีส้มโอด้วยผมเห็น
ค่ะ ค่ะ มีส้มโอสวนส้มโอก็มี
ส้มโอสวย
มะนาวเยอะมาก อ่า
อ๋อ อืมมีตลาดด้วยเนาะ
ค่ะ
โอเคนี่ต้นกล้าพาเที่ยวแค่นี้นะครับสวัสดีครับ